สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Crypto News นะครับ วันนี้ 14 ตุลาคม 2025 เราจะมาเจาะลึกข้อมูลความผันผวนล่าสุดในตลาดคริปโตกันครับ
สวัสดีค่ะ
จากเหตุการณ์ Flash Crash ที่แบบน่าตกใจมาก ไปสู่การฟื้นตัวที่ก็รวดเร็วเหมือนกัน มาดูกันครับว่าข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันบอกอะไรเราบ้าง
ใช่ค่ะ เป็นสถานการณ์ที่น่าสนใจมากเลยนะคะ การเคลื่อนไหวที่มันรุนแรงรวดเร็วแบบนี้เนี่ย คือมันเกิดจากหลายปัจจัยซ้อนทับกัน การทำความเข้าใจสาเหตุผลลัพธ์เนี่ย ก็น่าจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมตลาดได้ชัดเจนขึ้นนะคะ
ครับผม มาเริ่มกันที่จุดชนวนเลยดีกว่า อะไรทำให้ตลาดมันร่วงหนักขนาดนั้นครับ ดูเหมือนจะมีสามปัจจัยหลักๆ เลยที่เข้ามาพร้อมกันพอดี
ใช่ค่ะ ปัจจัยแรกเนี่ยถือเป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกเลยนะคะ คือการประกาศขึ้นภาษี 100%ของประธานาธิบดีทรัมป์
อ๋อครับ
ต่อสินค้านำเข้าจากจีนโดยเฉพาะกลุ่มแร่หายาก หรือ Rare Earth นะคะ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของอุตสาหกรรมชิปเลย
โอ้โห อันนี้กระทบหนักแน่
ค่ะ ข่าวนี้ออกมาก็สร้างความกังวลในตลาดทันทีเลยค่ะ
ๆ แล้วก็ยังมีเรื่องทางเทคนิคด้วยใช่ไหมครับ อย่าง UI ของ Binance ที่
ใช่ค่ะ ที่มันแสดงราคาสินทรัพย์เป็น0ดอลลาร์ชั่วขณะนะคะ อันนี้ก็ทำให้นักลงทุนตื่นตระหนกกันไปพอสมควรเลย
ครับครับเข้าใจได้เลย
แล้วก็มีอีกปัจจัยมาจากฝั่ง DeFi โดยตรงเลย ก็คือ Stablecoin อย่าง USDe นะคะ มันเกิดราคาหลุดจาก 1 ดอลลาร์
อ๋อ ที่เรียกว่า depeg
ใช่ค่ะ depeg ซึ่งสาเหตุเนี่ยเขาบอกว่ามาจากความผิดพลาดของระบบ Oracle
Oracle ที่ป้อนข้อมูลราคา
ถูกต้องค่ะ เพราะข้อมูลราคาจากข้างนอกมันผิดพลาดเข้ามาในบล็อกเชน ความเชื่อมั่นก็หายไปเลยค่ะตอนนั้น
โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าทั้งเรื่องการเมืองโลก ปัญหาเทคนิค แล้วก็เรื่องใน DeFi มันมาประจวบเหมาะกันพอดี
กลายเป็นเหมือน perfect storm เลยนะคะ กระตุ้นให้เกิดการเทขายแบบหนักมาก
ครับ มูลค่าตลาดเนี่ยหายไปตั้ง 5 แสนล้านดอลลาร์ในไม่กี่ชั่วโมงเองนะฮะ
ใช่ค่ะ แต่ในความผันผวนนั้นเอง ตลาดก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการฟื้นตัวที่รวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อเหมือนกัน
ใช่เลยครับ พอมีข่าวจากประธานาธิบดีทรัมป์ออกมาทำนองว่า ไม่ต้องห่วงจีนอะไรแบบนั้นครับ มูลค่าตลาดคริปโตโดยรวมนี้ดีดกลับขึ้นมา ยืนเหนือ 4 ล้านล้านดอลลาร์ได้อีกครั้ง เหมือนกับว่าเออ เรื่องร้ายๆ มันผ่านไปแล้ว เริ่มใหม่ได้
ค่ะ แล้วการฟื้นตัวรอบนี้เนี่ยมีเหรียญหลายตัวที่ทำผลงานได้โดดเด่นมากนะคะ มันสะท้อนว่ามีแรงซื้อกลับเข้ามาค่อนข้างเยอะเลย
ตรงนี้น่าสนใจมากครับ มีเหรียญไหนเด่นๆ บ้างครับ
ก็มีพวกเหรียญใหญ่นะคะ อย่าง BNB นี่บวกไป 13.6%เลย
โอ้โห เยอะนะครับ
ค่ะ Doge ก็ 2.5% ETH กับ SOL ก็บวกประมาณ 10% ADA Link ก็บวกเกิน 10%เหมือนกัน
ครับผม
แต่ที่น่าจับตาเป็นพิเศษอาจจะเป็นเหรียญในกลุ่ม DeFi บางตัว อย่างเช่น Synthetix หรือ SNX นะคะ อันนี้พุ่งขึ้นมากกว่า 100%
ฮะ 100%เลยเหรอครับ เกือบกลับไปที่เดิมก่อนร่วงเลยสิครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เกือบจะกลับไปจุดเดิมเลย ที่น่าสนใจคือการฟื้นตัวแรงๆ แบบนี้ ใครเป็นคนซื้อกลับเข้ามา
นั่นสิครับ
ซึ่งข้อมูลก็ชี้ว่าไม่ใช่แค่รายย่อยนะคะ แต่มีการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากจากฝั่งสถาบันด้วยค่ะ
อ้าวเหรอครับ ท่ามกลางความตื่นตระหนกที่รายย่อยเทขายกันเนี่ยนะฮะ สถาบันกลับมองเป็นโอกาสเข้าซื้อ
มีสัญญาณแบบนั้นค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ อย่าง BitMine Immersion Technologies เนี่ยเขาเข้าซื้อ ETH เพิ่มทีเดียวเลย 128,700 ETH
โห เยอะมาก
ค่ะ มูลค่าก็ราวๆ 480 ล้านดอลลาร์ในวันเดียวเลยนะคะ ทำให้กลายเป็นผู้ถือครอง Ether ในคลังหรือ Ether Treasury อันดับหนึ่งของโลกไปเลย
ไม่ธรรมดาจริง ๆ แล้วมีเจ้าอื่นอีกไหมครับ
ก็มี Mara Holdings ที่เป็นบริษัทเหมืองขุด BTC นะคะ ก็เข้าซื้อเพิ่มไป 400 BTC มูลค่าก็ประมาณ 46 ล้านดอลลาร์
ส่วนเจ้าประจำอย่าง Michael Saylor กับ Strategy นี่คงไม่พลาด
ไม่พลาดค่ะ ออกมาโพสต์กราฟการถือครอง BTC พร้อมข้อความให้กำลังใจเลย Don't stop believing
<laughs> ฮ่าฮ่าครับ ตอนนี้พอร์ต BTC ของเขาก็ปาเข้าไป 70,000 กว่าล้านดอลลาร์แล้ว
ค่ะ การที่สถาบันใหญ่ ๆ เขาเข้าซื้อแบบนี้มันอาจจะสะท้อนมุมมองระยะยาวที่ต่างออกไปนะคะ
ครับ เขาอาจจะมองว่าความผันผวนระยะสั้นนี่แหละคือโอกาสสะสมของดีราคาถูกหรือเปล่าครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ หรืออาจจะมองว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นการล้าง leverage ครั้งใหญ่ คือคนที่กู้มาลงทุน หรือใช้เครื่องมือเสี่ยงสูงๆ โดนบังคับปิดสถานะไป
อ๋อ พอคนพวกนี้ออกไป ตลาดก็อาจจะสุขภาพดีขึ้นในระยะต่อไป
ประมาณนั้นค่ะ
และทางบิตคอยเองล่ะครับ ตอนนี้ทิศทางเป็นยังไงบ้าง มีมุมมองอะไรน่าสนใจไหมครับ
บิตคอยก็rebound กลับมาแถวๆ11,500 500 ดอลลาร์นะคะ แต่ก็ยังต่ำกว่าจุดสูงสุดเดิมที่ 12,600 ดอลลาร์
ครับ
ตอนนี้นักวิเคราะห์เทคนิคเขาก็กำลังจับตาดูกันอยู่เรื่องการทดสอบรูปแบบที่เรียกว่า Golden Cross
Golden Cross นี่คือเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นตัดขึ้นเหนือเส้นยาวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ในอดีตอย่างปี 2017 หรือ 2020 เนี่ย การเกิด Golden Cross มักจะถูกมองเป็นสัญญาณบวก แต่ครั้งนี้ก็ยังต้องรอดูการยืนยันอีกทีนะคะ
แล้วมุมมองนักวิเคราะห์ทั่วไปล่ะครับ ว่ายังไงกันบ้าง
ก็ยังแตกต่างกันไปค่ะ บางคนอย่าง Alex Becker นี่มองว่า เฮ้ย นี่คือจุดเริ่มต้นของ Bull Market รอบใหม่แล้ว
อืม
ส่วนซัมสันโมก็บอกว่า Bitcoin กำลังจะก้าวต่อไป แต่ก็มีบางส่วนที่ยังมองว่าตลาดอาจจะยังเคลื่อนไหวในกรอบหรือ sideways ไปอีกสักพักก่อน
ครับผม
ก็คือเหตุการณ์นี้อาจจะเหมือนการ reset ตลาดอย่างที่เราคุยกันคือคัดคนที่ไม่มั่นใจออกไป
แต่การที่สถาบันเข้าซื้อหนักสวนทางกับความกลัว
ใช่ค่ะ มันก็บ่งชี้ว่าอาจจะมีความเชื่อมั่นในระดับที่ลึกกว่านั้นซ่อนอยู่ ดัชนีความกลัวหรือ Fear Index ตอนนี้อยู่ที่ 40 10
40 นี้ก็คือ ยังกลัวอยู่ แต่ก็ไม่ถึงกับกลัวสุดขีด
ใช่ค่ะ ยังมีความกลัวอยู่ แต่ก็เหมือนมีแรงซื้อที่พร้อมจะเข้ามาเหมือนกัน เป็นอารมณ์ที่ผสมผสานกันอยู่ค่ะ
สรุปแล้วข้อมูลทั้งหมดนี้ก็วาดภาพตลาดคริปโตที่ยังคงผันผวนสูงมากๆนะครับ ตอบสนองต่อปัจจัยต่างๆ ได้เร็วมาก แต่ก็มีความสามารถในการฟื้นตัวที่น่าทึ่งจริง
ค่ะ และที่สำคัญคือยังคงดึงดูดความสนใจ ดึงดูดเม็ดเงินลงทุนจากผู้เล่นรายใหญ่ได้อย่างต่อเนื่อง
ๆ ครับผม
และนี่ก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้นะคะว่า การที่ตลาดมันอ่อนไหวถูกกระทบอย่างรุนแรงจากปัจจัยแค่ไม่กี่อย่างที่เกิดพร้อมกันเนี่ย แต่ในขณะเดียวกัน สถาบันกลับมองสวนทาง เคลื่อนไหวในทิศทางตรงกันข้าม
ครับ
มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับโครงสร้างหรือความเปราะบาง หรืออาจจะเป็นความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ของตลาดคริปโตในปัจจุบันนี้ แล้วมันอาจจะส่งผลต่อการตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันในอนาคตยังไงบ้าง อันนี้ก็น่าเก็บไปคิดต่อกันดูนะคะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับสำหรับวันนี้ข้อมูลที่เรานำมาเจาะลึกกันใน Crypto News ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง Crypto News ของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน
ค่ะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะ
ครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ